วันนี้จะพามาชมรถกระบะขวัญใจคนทำมาหากิน คันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดมากออปชั่นจัดเต็มพร้อมใช้งานจะสวยแค่ไหนไปชมกันครับ
Hey, soul sister, ain't that Mister Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เปลี่ยนสายบ้างนะครับ วันนี้เอาสายแบบว่าวัยรุ่นทำกินมานะครับรถกระบะขนเงินนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ก็ ออปชั่นเนี่ยคือใส่มาให้ครบแล้วนะครับ เอาไปขี่อย่างเดียวไม่ต้องนำไปตกแต่งอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันพร้อมแก่การหาตังค์พร้อมในการใช้งานเลยนะครับอ่าคันนี้ก็คือ Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว Single Cab นะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ โอ้โห ปีใหม่นะ ปี สองพันสิบแปด กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ ก็คันนี้รถอายุแค่ สี่ ปีเท่านั้นเองนะ ก็คือยัง ใหม่อยู่นะครับ ก็ไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนนะครับ เพราะว่ายังใหม่อยู่นั่นเองนะครับ คันนี้เปิดราคาเลย คันนี้ขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดไปครับผม คันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ คันนี้ อ่ะ มา เรามาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นสีเทาเดิมโรงงานของ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าจะเป็นสีเทานะครับ เป็นแบบว่าเทาแบบเข้มๆหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมนะ คันนี้ก็นั่นแหละป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ ตาไฟก็สวยใสไร้ริ้วรอยนะครับ รถสวยเลยนะครับ ออปชั่นนี่คือจัดเต็มพร้อมแก่การใช้งานมากๆนะครับ วัยรุ่นทำกินบอกเลยไม่ควรพลาดนะ เรามาดู ล้อกันต่อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อเดิมๆของ Isuzu เขานะครับ ยางเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด อายุยางก็แค่ปีเดียว ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ โอเค มาครับเรามาดูภายในกันต่อ โอ้โห ไปครับตากล้องแพนเลยนะครับ คอนโซลสีดำนะครับ นี่อ่าเบาะสีเทานะครับ ก็แอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ห้า speed นะครับ รองรับได้หมดเลยนะครับ อาร์ค ยู เอส บี พวกนี้ก็คือใช้งานได้ครบแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูไฮไลท์กันอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ล้อข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นล้อบรรทุกนะครับ ก็เป็นเพลาลอยนะครับ ยางมิชลินเหมือนกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็พร้อมขนของเลยนะครับ แล้วก็จะมี คอกนะครับนี่ คอกขึ้นใหม่เลยนะ อ่าใหม่มากนะครับ คอกก็คือ สภาพตีไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับ มีทั้งคอก มีทั้งเพลาลอย มีทั้งเสริมแหนบนะครับ แหนบนี่คือแบบ จัดเต็มเลยนะแหนบ ก็คือถ้าก้มดูเนี่ยคือบอกเลยว่าโอ้โห พร้อมแก่การใช้งานมากๆเลยนะครับ ก็เป็นรถที่เอาไว้ ทำกินหาตังค์นะครับ ก็ใช้งานเนี่ยคือใช้งานมาก็น้อยนะครับ รถสี่ปี โอเค สวยเลย แล้วเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผม เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันต่อครับ มาครับ รถสี่ปี จะใหม่ขนาดไหน นี่ โอ้โห สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์อย่างที่บอกนะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะครับผมก็ เป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่าพร้อมแก่การใช้งานมากๆนะครับ ถ้าเราบรรทุกของหนักเนาะมีโอ้แบบหลายตันอะแล้วเครื่องเราแรงเนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเอ่อจะวิ่งไม่ออกเนาะอ่ารถคันนี้นะครับดูรายละเอียดต่างๆนะคือเดิมนะครับ สีแต้มเนี่ย ยังอยู่นะครับนี่ ดูดู ที่โรงงานเขามาร์กมาสีน้ำเงินนะครับพวกนี้แผ่นเพจ นะอยู่ครบหมดเลยนะครับแผ่นกันความร้อนนะอยู่ คำเตือนข้อควรระวังต่างๆนะคืออยู่ครบหมดนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมดเป็นรถที่สวยเดิมทุกจุดนะครับโอเคก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า D-Max เครื่องยนต์ สามพัน นะครับพร้อมทำเงินเลยนะครับคันนี้ก็ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจัดฟรีดาวไปผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็โอ้โหผ่อน แปดพัน กว่าบาทถ้าเราเอาไปขนของใช้งานเนี่ย แค่งวดละ แปดพัน กว่าบาทผมบอกเลยว่าหาเงินกับเจ้าเนี่ยได้เยอะกว่านั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้รถสวยเลยนะครับใครที่สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หก ห้า สาม น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่จำเป็นต้องตอนเดียวนะตู้ทึบเราก็มีรถกระบะทั่วไปแล้วก็มีรถเก๋งมีหมดนะครับโทรมาเดี๋ยวผมหารถให้นะครับไม่ยาก ก็สำหรับวันนี้น้องบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย